โป้มาเห็นไหม นิ้วโป้มา
น่ะ ก็สิเว้าเรื่องนี้
เนี่ย แนวที่สองนะครับ แขนต้องตึง แขนต้องตึงท่ามันต้องได้นะครับ เสร็จแล้วพอเรากลับมานวดแนวที่สามเราก็จะคว่ำมือนิดนึงนะครับ
อ้าว
คว่ำมือไป นี่ก็นวดแนวนี้นะครับนี่คือแนวที่สาม นะครับพอได้ฝ่าเท้าสามแนวนั้นต่อไปเราจะแนวแนวที่หนึ่งนะครับแนวที่หนึ่ง ถ้าเป็นของวัดโพอาจจะเข้าข้างแต่ถ้าของชลศักดิ์เราจะเข้ากลาง นะครับแล้วเรามาดูนี่ คือแนวแนวข้างกระดูกชิดกระดูกนะแนวที่หนึ่งเหนือตะตุ่มนะเริ่มแรกแนวที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าขาด้านในแนวที่หนึ่ง เหนือเส้นตะตุ่มเห็นไหมครับ เวลากดค่อยๆกดหน่วงลงไป ถ้าเรากดปล่อยปล่อยปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะระบมถ้าเขากลัวเจ็บยิ่งเขายิ่งต่อต้านอ่ะเราก็ยิ่งเจ็บเขาก็เจ็บมันจะมันจะระบมนะครับมันจะระบม
ลง
หน่วงเน้นนิ่งหนึ่งสองสามนี้นะครับ
เหม็นยก น้ำ
หนึ่งสองสาม
ได้ถ่ายทอดสดอยู่
พยายามให้ชิดชิดกระดูกแล้วกดลงไป อันนี้คือแนวที่หนึ่งนะครับ
ขอโทษนะพี่
แนวที่หนึ่ง
หนูขออนุญาตอยู่บนหัวหน่อย
เราคุดนวดขึ้นหนึ่งรอบรอบที่สองรอบที่สามพอรอบที่สามเนี่ยเราเราก็ลงแนวกึ่งกลางได้แนวเส้นที่สองค่อยๆกดลงไป
อืมพูดเนี่ยตรงกลางเลย
นะครับ กดค่อยๆกดลงไปนะครับสังเกตดูคนไข้ด้วยถ้าเกิดว่ากดแล้วเจ็บมากแล้วก็น้ำหนักแค่นั้นพอก่อน
อืมดูหน้า
อ่า
หน้ายิ้มแสดงอาจารย์กดอีก
ลูกค้า
อ่า
คลื้ม
นะครับ
โอ้
ปวดแขน
อันนี้ก็เรียกว่าแนวแนวใต้ตะตุ่มแนวที่สองนะ
ค่ะ
นะครับ พยายามกดลงไป นิดนึง
อืม
อ่าเนี่ยนิดนึงนะครับนิดนึง อย่างนี้ นะครับลงไปปุ๊บหนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อย อย่างนี้คนไข้จะดีมาก
อ๋อนับด้วย อ๋อ
นะครับคนไข้มาบอกว่าโอ้โหกดทำท่าจะดีแล้วหมอปล่อยแล้ว
อ๋อ
เออใช่
เนี่ยคือคนไข้มาบ่นให้ฟังนะครับเราเราอย่างนี้
จะดีแล้วปล่อย
พอจะดีโอ้ตรงนี้ดี ปล่อยแล้ว
ค่อยปล่อย
เออ
นับหนึ่งถึงสามหนึ่งสอง
กำลังจะฟินแล้วปล่อยแล้ว
หนึ่งสอง
สองชั่วโมงไม่พอนะคะพี่ต้องสาม
เพราะฉะนั้นหนึ่งสองสาม ถามว่าถ้าระยะเวลาเนี่ยสี่ช่วงเนี่ยหนึ่งตัวนี้หนึ่งเนี่ยเว้นประมาณสักสองนิ้วมือเนี่ยสองเนี่ย
อ๋อสอง
นะ มันมันก็จะดีมากนะครับ
เออพี่
สี่พอดี
นะครับ พอแล้วสี่แต่ก็ไม่แน่เพราะบางคนขายาวยิ่ง
ค่ะใช่
ฝรั่งนี่ยิ่งขายาวมันต้อง พอเรานวดมาถึงนี่แนวแนวที่สองนะเสร็จแล้วพอแนวที่สามเนี่ยเราจะแนวเส้นเอ็นร้อยหวายนะครับให้กดลงไป แล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นนี้นะครับ
อ๋อกดแล้วงัด
ถ้ากดงัดนี้ปุ๊บนี่เจ็บนะนะครับอย่างนี้เจ็บ นะครับ
ค่อยๆนะ
แต่ถ้าเรากดกดลงไปค่อยๆกดอ่าคลาสสิกหน่อยแล้วก็ค่อยๆนิดหนึ่งเห็นไหม มันก็จะดีกว่า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปล่อยนะครับ อันนี้คือดีที่สุด พอเราได้สามแนวเสร็จ อ่า เสร็จแล้วเราเราก็ขึ้นมาด้านบนเนี่ยสองแนวนะครับ เราเราเราก็จะมาดูดูสองแนว แนวร่องกล้ามเนื้อตัวนี้นะนะครับ แต่แนวเนี้ยเขาบอกว่า ให้ได้นวดสองแบบคือใช้อุ้งมือก็ได้นะครับ ใช้นิ้วโป้ก็ได้นะ
อืม
นิ้วโป้ก็คือเราจะได้ร่องร่องของมันเห็นไหมเนี่ยร่องของมันขยับมาเนี่ยสองนิ้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
สองนิ้วนะครับ แต่ถ้า ไปเจอลูกค้าเขาขี้เจ็บหน่อยเราก็จะใช้ตรงนี้
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
เห็นไหม กดให้พยายามอุ้งมือเนี่ยดันเข้าไปตรงร่องเนี่ยนะครับ ดันให้ร่องเนี่ยให้ได้นะ นะการงอขาก็ต้องขึ้นหน่อย ถ้าเราต้องการให้เขาหายตึงเร็วเราก็ขยับขาขึ้นไปนิดนึง เพียงแค่กดเบาๆนี้เขาก็ตึงแล้ว
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าเราอยู่อยู่ข้างล่างนี่เราเรากดต้องใช้แรงมากเห็นไหมมัน องศามันไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ
ขยับให้ได้ที่เลยเนี่ยพอขยับตึงปุ๊บนะ เนี่ยเป็นแค่กดเบาๆแล้วนี่มันก็ตึงแล้วเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหม
อันนี้เป็น
อันนี้เราใช้ใช้อุ้งมือก็ได้นะครับ ถ้าเราจะแก้ปวดขาคือตรงชิดขาหนีบเนี่ยนี่แก้พวกอัมพฤกษ์อัมพาต
อือฮึ
ถ้าลงมานิดนึงก็แก้มือชาเท้าชา
ค่ะ
แต่สามจุดตรงเนี้ยเราต้องแบ่งแบ่งให้ได้นะ สองจุดนี้มือเอ่ออัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ตรงนี้ก็มือชาเท้าชาประมาณสามนิ้วตรงนี้นะครับสามจุด หรือสี่จุดตรงนี้ ตรงนี้จะแก้พวกนะครับ ปวดขาขาตึง มาพอมาตรงนี้ ตรงนี้จะแก้พวกไอ้งอขาไม่ได้ หรือว่าก้าว เวลาเดินแล้วมันเดินลำบาก
หนูเป็นเส้นกลางเนี่ยค่ะหนู
เป็นเส้นเลย
เส้นกลาง
เป็นเส้นเนี้ย
เส้น
เส้นกลางตึงมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราลงไปเนี่ยเราสังเกตได้ดูนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหม นะครับ
มันเป็นเส้นเส้นใต้ขาใต้กลางเลย
ค่อยๆกดลงไป ถ้าถ้าเราเราใช้นิ้วโป้กดแล้วเขารู้สึกว่าหน้าเบ้แล้วเขา เขาเจ็บเราก็เปลี่ยนเป็นอุ้งมือนะ
อือฮึ
ค่อยครั้งแรกครั้งต่อไปค่อยๆค่อยนิดหน่อยหนึ่งค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับนะครับ นะครับ
อืม
ที่จริงท่ามันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าท่าแต่เราตัดเหลือแค่ไม่ ประมาณสี่สิบห้าสิบท่าเอง ใช้เวลาใช้เวลามันให้เข้ากับเวลา พอเราได้แนวที่หนึ่งขาท่อนบนแนวที่สองนะครับ
ค่ะ
เราเนี่ยนะครับไป จับไป
หนูได้เส้นนี้
ตัวตัวตัวหมอก็ต้องขยับ
ได้เส้นนี้ใช่ไหมคะ
อาจารย์นี่หลังเส้นเอ็นใช่ไหม
ได้เส้นใต้ใต้ท้องขาเนี่ยใต้ท้องขา
ใต้ท้องขา
ท้องขาท่อนบนเห็นไหม
อ๋อ
อันนี้เราก็เราก็จะคลายกล้ามเนื้อได้ นะครับ ใช้เวลาไม่มากไม่มากไม่จำเป็นอาจจะหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดก็พอนะครับไม่ไม่ต้องใช้มาก
ข้างบนแล้วไม่ต้องบีบจับ
มันเหมือนเรามันก็เหมือนเรากดลงไปนิดนิดเดียวแต่น้ำหนักอยู่อยู่ที่นิ้วโป้งเห็นไหมเห็นไหม
ลืมเปลี่ยนเสื้อเอาเสื้อมา
เห็นไหม เนี่ย พอเราได้พอเราได้สองแนวเสร็จนี้ จบแล้วเราก็กดนี่ไปเลยนะครับ กดให้สลับไปไม่ตึง ช่วงจังหวะตรงนี้เขาจะถ้าเอวตึงสะโพกตึงเนี่ยกดเนี่ยจะรู้เลย มันจะตึงมากพอกดตรงเนี้ย
จนจะลอย
อ่าตรงเนี้ยมันจะลอยขึ้นมาแสดงว่าเอวเขาตึงนะครับ เราก็ต้องหมั่นสังเกตเอา นะ แล้วเราก็กดมานี่ให้กดกล้ามเนื้อนะ กดมานี่นะ อืม
อืม
ไม่ใช่อันนี้เขาแล้วจัดกระดูก อันนี้มันเป็นเทคนิค
จัดกระดูกเท้า
อันนี้ไหมดูที่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเบาขึ้น นั่งคุกเข่ารออย่างนี้นะพยายามขึ้นไหมเราไม่ต้องกดมากนะครับไม่ต้องใช้แรงมาก จะใช้ตัวเราโถขึ้นไปอย่างนี้เห็นไหม
ใช้น้ำหนัก
อืมเห็นไหม เสร็จแล้วเราอันนี้อันนี้เราเรียกว่ากดทับในนะตอนนี้เราเราดูมากดทับนอก
ทับในทับใน กดทับใน
จับจับนี่นะ จับนี่แล้วเราเอียงเอียงเข้าหาตัวนี่เห็นไหมเราก็กดนี่ไป
อืม
เห็นไหม
ทับนอก
เห็นไหม
นี่ นั่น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 
สังเกตคนที่งอขาไม่ได้เห็นไหมเข่าไหม
ลอยเลย
เข่าลอย
ไม่ติดพื้น
นะ
เข่า
เลยอ่ะ
ไม่ติดเลยนะครับ
ลอดได้ ลอดได้
มันดีเลย
พยายามค่อยๆกดลงค่อยๆกดลงมา
นี่ไงครับแล้วแล้วนี่ไง
เนี่ย กดสันแข้ง
ไม่มีไหม
เห็นไหม อ่านะดูนะ เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยเรากดเนี่ย หนึ่งสองสามนะเรากดเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย
อืม
เนี่ยไป ไปเนิบๆนะครับแต่นี้เราเราตัดท่าออกไปเยอะ แต่นี้เราต้องการให้ ได้กับเวลาด้วยแล้วกล้ามเนื้อด้านนอกด้านใน กล้ามเนื้อด้านในนี่มีหน้าที่งอขากล้ามนี้แก้พึ่งอัมพาตอันนี้พวกมือชาเท้าชาไอ้ขามันชา
ชา
เส้นประสาทขาอยู่นี่ใช่ไหมเราก็ได้สามแนว แต่นี้เราจะมาดูนะครับนี่เห็นไหม กล้ามเนื้อขาด้านนอกเนี่ยนะครับ มันจะตึงเดินเดินขึ้นที่สูงไม่ได้ เดินแล้วไม่มีการปวดแล้วตึง อันนี้เขาเรียกว่าท่ายายตำหมากนะ ใช้ใช้สี่นิ้วนะ
ยายกำหมาก
เห็นไหม เห็นไหม
ได้ที่ข้าง
เห็นไหม จับ จะยิ่งยิ่งยิ่งไปไปทางมากเนี่ย ไอความตึงตรงเนี้ยเพราะว่ามันตึงสะโพกตึงขาด้านนอกเนี่ย แนวด้านนอกเนี่ยตึงหมดเลย อ่าทีนี้พอเราทำแค่นี้นะมันมันไม่ได้ยากนะครับเราขึ้นมานี่เลยขึ้นนี้นะ เราจะดูอ่าประตูลมอยู่ช่วงนี้นะตรงกึ่งกลางนะครับตรงกลางเลยแล้วก็ศอกลงกึ่งกลางเลย
ตรงกลาง อ๋อตรงกลางใช้ข้อศอก
ตรงกลางเลย นะครับ
กดเลยใช่ไหมคะ
อ่า เพราะว่า
อ๋อเข้าตรงกลางแล้วเราเอาหมดเลย
ป้า ป้าเขานวดเขาเจองูเขาก็เขี่ยงูเข้า
<laughs>
แล้วก็เราก็กด
อาจารย์กดคองูเลยได้ไหมครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันกดเดี๋ยวมันกัดแขน
สั่งสั่งสอนหน่อย
คือหมอพักผ่อนแล้วสบายสบายไหม
อื
เราสบาย
ม
อ่า
แต่ตัวเราเราต้องโยกด้วยนะเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้เราเราเรากิ้งขาด้านในจำไหมขาด้านในเนี่ย
อือฮึ
นะ
จ้ะ
อืมด้านในเห็นไหม เราลง ลงแล้วเราก็เลื่อนแล้วเราก็ค่อยพลิกมันจะคลาสสิกกว่าลง เลื่อนมาแล้วเราก็พลิกเห็นไหมคลาสสิกกว่า
ต้องหมุนแขนให้เป็นเลย หมุนยาก
ต้องพยายามฝึกพอเราขาด้านในเสร็จจับจับนี่นะเราดูนี่จับขาให้มันตรง
อ๋อจับขา
พอมันตรงแล้วไอ้ตัวเนี้ยเราล็อกไว้เห็นไหม พอล็อกไว้มันก็มันก็พลิกไม่ได้พลิกไม่ได้แต่นี่เราก็กิ้งนะครับ
นั่นไม่ได้ ฟินไหมคะ
ตัวนี้ตัวนี้คือในกรณีที่คนไข้เขาก้าวขาไม่ออกเดี๋ยวกระดิกกระดิกกระดิกเนี่ยอัมพฤกษ์อัมพาตมันอยู่เส้นนี้แหละ
อืม
มันมีสองอย่างเส้นกับขี้เกียจไม่ยอมเดิน
เห็นไหม
กดให้นะ นี่อาจารย์แนะนำ
ขึ้นลงประมาณสักสักสามเที่ยวนะครับสามเที่ยว แต่ถ้าเป็นมากๆก็อาจจะห้าเที่ยว
อืม
พอมาครั้งนี้ครั้งนี้เรา ก็ใช้ได้สองแบบคือใช้ข้อศอกกดลงไปนะครับค่อยๆเลื่อนลงมาเห็นไหม
ลากขึ้น อืม
กดไปแล้วก็เลื่อนลงมา แต่ถ้าเราใช้มือเอาใช้มือก็ได้ครับสี่นิ้วเรากดกดข้างเนี่ยตะเข็บมันเนี่ยกดมันเห็นไหม
แขกก็ได้เท้าก็ได้หม้อก็สบายไม่เป็นไร
ใช้มือก็ได้
เออ พอได้ได้ได้ทั้งสามแนวเห็นไหมครับเนี่ยสามแนว เสร็จแล้วเราก็เหลือเหลือเหลือข้างนี้ ข้างนี้ถ้า ตามปกติในในตำราเขาจะต้องทำงี้เนาะ
จ้ะใช่
แต่อาจารย์ว่ามันเมื่อยเอวอาจารย์ก็เลยเลยใช้ใช้ท่านี้เลยไหมเห็นไหม
อ๋อใช้รูดเลย
เออนะเห็นไหม
อ๋อ
ง่ายๆอันนี้ท่าของอาจารย์เองนะไม่มีในตำรา เราก็ไม่เมื่อยหลังนะแต่ถ้าจะถ้าจะทำนี้มันต้องหันไปเยอะๆใช่ไหม
ใช่มันต้องเอี้ยวตัว
ใช่ไหม เออ เมื่อยเอว
อืม
ทำทำอย่างนี้เอาง่ายๆไปเลยนะครับนี่ง่ายๆ
นั่ง สบาย สบายดีสบายกว่าแค่ก้มเฉยๆไม่ต้องเอี้ยว
ตึงดีไหมครับตึงไหมดีนะ
ดีดีดีกับท่าท่าที่เห็นเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยได้ไหม แต่จุดจุดจริงๆก็คือไอ้จุดนี้เขาเรียกว่าจุดเหลียงเฉวียนถ้าเกิดว่าเป็นของจีนนะถ้าเป็นของไทยเราก็จุดแก้พวกปวดเข่ามีสองจุด จุดลดไขมันตรงนี้